เฮาสิเข้ามาเฮ็ดหนังสือผ่านแดนเด้อจ้า สองวันหนึ่งคืนค่าใช้จ่ายเขาได้มาเบิ่ง โอเค เด็กน้อยที่สิบสองปีขึ้นกระจายข้ามฝั่งสามสิบบาท คนละสามสิบ คันมีพาสปอร์ตก็ใส่พาสปอร์ตได้เด้อจ้าเสร็จจากนี้ก็มาถ่ายเอกสารคนละแปดบาท เพื่อให้เราได้เอกสาร
ที่ไปใส่นี่
สิเมื่อบาน
ไปส่ง สิไปใส่นี่ไปฝากรถกูได้เอกสารแล้วค่ะได้เอกสารแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการไปฝากรถ ไปฝากรถนะคะ ไปฝากรถขั้นละเท่าไหร่ไอ้ป๊อป
แรก
มันกำลังมาครั้งแรกบ่
เออกำลังมาครั้งแรก
กำลังมาครั้งแรกเหรอ
เท่แรก
โอ
ครั้งแรกมันก็จะขลุกขลักแบบนี้แหละเนาะ
้ ครั้งแรกมันก็จะครุขระแบบนี้แหละ
น้องต้องมาบ่อยๆอืม
ครั้งต่อไปก็จะนับเงินปั๊บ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 ตรงนั้นสองร้อยตรงนี้ห้าสิบ
ถ้าก็มา
ย่างเขาด่านปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ถ้าก็มาเธอเดียวนี่แหละ
คล่องคล่อง
อันนี้คือหมองจอดรถหมองฝากรถนะคะ หนึ่งคืนสองร้อยบาท รถจะนำพาทีมทัวร์ของเฮา มาที่ ด่านนะคะหน้าด่านหน้าด่านช่องเม็ก มา
อันมื้ออื่นเก็บเอามาคืนน้องเด้อยี่สิบบาท
ย้ำตัวได้อยู่บ่มึงเฮือผู้เด้
มือเฮือนนั่นแหละเพราะว่าน้องอยู่หันเพชรฝากรถนั่นเด้
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะขามองนี้ไปยื่นเอกสารไปสปป.ลาวนะคะ ค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้ ออกมาข้างใน โอเคค่ะ ได้เอกสารมาแล้วก็จะข้ามลอดช่องไปนะคะลอดสะพาน ลอดช่องขาออก ไปสปป.ลาวเสร็จหรือยังลูกชาย โอเคยายกล้วยพร้อมไป ลอด ไป ไปเฮ้ย ไปสาว
ไอเส้น
ไอเส้นดิ
ง่ายมาติด
ผ่านมาเลยเฮ้ย
วันพาสปอร์ตติดไม้จับ
ไปเดินไปก่อน มีการหายใจได้ลูกเพราะว่าเขาจะโชคดี รอดช่องไป เขาต้องรักษาเอกสารทั้งหมดดีๆเด้อค่ะที่จะบ่ได้ลบเด้อนี่เอกสารนี่ต้องรักษาไว้ดีๆเด้บ่ได้กลับเด้ เออแต่คนก็คือแล้วนะ จะมีบริการเปลี่ยนซิมเน็ตนำนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่า เข้าเขตสปป.ลาวแล้ว เราก็สิย่างต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนไปฮอดอาคารฝั่งพู้นที่เราเห็นอยู่มุมมุมพู้นนะคะ เพื่อสิข้ามฟากขึ้นรถตู้ เขามาปุ๊บเราก็สิเห็นของขาย กล้วยหยังครับ ผักบก ครับผม บักบกหลายแห้งเนาะ ไอเส้นน้ำไม่อาย อู้หอมบักบกคัก แม่ค้ากะสิหลายนะคะ รถกะสิหลาย ต้องเราต้องย่างระวังระวัง ฝุ่นกะสิหลายคือกัน อันนี้กรุ๊ปทัวร์เฮา ทัวร์ซัมมาปีมากุยนะคะ เดินมาเดินมา เราก็จะมาถึง อาคารแจ้งเอกสาร แจ้งเอกสารเข้าสปป.ลาวนะคะ เราจะมาถึงอาคารแบบนี้ นี่อีแหลนมึงไปอ่านมึงนั่น อ่านมาจากไหน
อ่านแม่ไอเส้นจะอ่านเบิ่ง
นี่
แจ้งเอกสาร คนเข้าสปป.ลาว
เออ ถูกต้องสาว นี่จ้ะ แล้วมันก็จะมีทางขึ้นมา เข้ากับสิมาจ่ายเงินอยู่นี่อีกหนึ่งร้อยบาท พร้อมกับยื่นเอกสารนะคะ ข้ามมาแล้วจ้ะ นี่เราไปขึ้นรถตู้เนาะค่ะสร้างดอย อ่า มีรถบัสน้ำปากเซ่ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถตู้กัน ครับ คันเดิม ใช่ลูกคันเดิม เข้าใจค่ะผ่านเขามาที่ด่านเมื่อกี้ของสปป.ลาวหนึ่งร้อยบาทนะคะ ขากลับเขาก็ต้องจ่ายอีกหนึ่งร้อยนะคะ เข้าหนึ่งร้อยออกหนึ่งร้อยสำหรับประเทศลาว ข้าวปุ้น โอ้ย สุดยอดเลย ข้าวปุ้นคือสมัยตะกี้บ้านเฮาขาย ขายจังไหนคะ เปิดละสี่สิบบาทเป็นตาแสบตัวละมันยาปลาเฮ้ย เดี๋ยวหนูขอไปปุ่นหนึ่ง ลบมาจังสิมาอุดหนุน ขอบคุณ ไป
เขารู้คนไทยด้วยเหรอเนี่ย
อันนี้เขามีรถตู้มารับนะคะ เพราะว่าเขาเดี๋ยวติดต่อรถตู้ไว้เรียบร้อย พร้อมไกด์ ได้มาจริงๆ โตสวัสดีครับลุงก็ยัง สบายดีไปขึ้นเลยลูก อันนี้คือรถตู้นะคะ รถตู้ขาประจำของเฮานะคะ
เรื่องกระเป๋าไว้ข้างหลังเลย
ของไอ้หน่อย
เอา
อ่าจะคืนที่ทางเลย <laughs> พี่โต้มาเอากระเป๋าไปไว้
ชีพของเฮาเนาะ
รถตู้ไอ้หน่อยนะคะ รับบริการดีดีค่ะ กระเป๋าไว้ข้างหลังก่อนลูกเมน กระเป๋าไว้ข้างหลังก่อนนะคะ ปากเซ่มีเมนูอย่างที่แซ่บๆคะ
เดือดแปลง
เลือดแปลง
จู
ซอยจุโอ้
หัวปิน
หัวปินนี่คืออย่าง
หัวปลาหัวหัน
หัวปิ้งหัวปิ้งหัวหัน
แม่
หันทั้งโตปะคะหรือว่า หันทั้งโต อืม
ปิงแบ่แม่
อ้าวแสดงว่าทั้งหลังทั้งหลังกะปากเซ่น้องเพื่อนเมื่อปากเซ่กันหมดกันทั้งหลัง
แม่นหอดปักเซ่เด้ๆต้องเป็นคนปักเซ่นำกันเด้
นี่ว่าปากเซ่แต่เป็นคนปากเซ่นักการน้องเพิ่นว่า
เลี้ยงหลานได้เด้อ
อันนี้เมืองบ่คะเมือง
แม่นตัวเมืองปักเซ่
ตัวเมืองปากเซ่โดยโอ้มีหยังแซ่บๆมองนี้
มีหยังแซ่บๆของนี้ก็จะเป็นเฟอ
เออ เฟิร์สต้มก๋วยจั๊บคักๆนี่ล่ะ
เฟอเฟอกับเฟอ
เฟิร์สกับเฟิร์ส
ข้าวเปียกกับข้าวเปียก
มาเบลข้าวเปียก
แม่นข้าวเปียกเส้น อยู่ที่ทางนั้นจะเอิ้นเอ่อก๋วยจั๊บญวนบ่
ก๋วยจั๊บยวน แซ่บสุดแล้ว
แม่น
แซ่บกว่าอัน อิหยังก็หาลาบแปรลาบแปง
เลือดเลือดแป้ง
เลือดแปงอ๋อ
เลือดที่เขาเอามาแปลงเขาเลยเอิ้นเลือดแป้ง
อืม
เป็นแบบ
เจ๊ก็จะถ่ายแต่คนดีว่าเขาว่าริมของเจ๊กับถ่ายไว้ทั้งริมของ
เจเอาไปบ่ได้ เจไปบ่ได้
มันไปหอดสะพานผมเลยบอก
เป็นกันเจียนนะ
บอลโคราชบอลคิวรถจิตประสงค์
กันเจือนคือสันเขื่อน
โดย
กันเจือนคือสันเขื่อน จำไว้ดีๆ กันเขื่อนเพิ่นเอิ้น
กันกันเจียนน่ะ กันเจียนน่ะ
ตอนนี้เฮาฮอดหม้องกินข้าว
ห่างเฟอเฟอร้านข้าม
อันนี้ร้านหยัง ร้านอะไร
เฟอร้านข้าม
เออร้านข้าว
ที่นี่เขา
ร้านเก่าบ่นี่
เขาขาหมูยัง
ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูระวังจะสูได้ อันนี้รออย่างรอขึ้นลิฟต์แก้ว ลิฟต์แก้วนะคะลิฟต์แก้ว ที่พักมีลิฟต์แก้ว ถากูในสู อีหนูจะพึ่งไปถากูนั่ง อีแหลน ไป อีแหลนมันไปสู้เหนียงดู ห้องพักราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทไทย ห้องน้ำนะคะ ด้านใน ถือว่าโอเคค่ะ สองเตียง สะอาดสะอาด มีทีวีด้วย